กล้องของ Nokia 500 นั้นจะมีความละเอียดสูงสุดที่ 5 ล้านพิกเซล มีโหมดถ่ายภาพแบบอัตโนมัติ และแบบอื่นๆ มีฟังก์ชันตรวจจับใบหน้า การแสดงเส้นกริด การตั้งเวลาล่วงหน้าที่ 2 10 และ 20 วินาที การปรับโทนสี การปรับสมดุลแสงสีขาว การปรับชดเชยแสง การปรับค่าความไวแสง การปรับค่าความเปรียบต่าง การปรับความคมชัด โดยสามารถกดเข้าไปดูรูปภาพในแกลเลอรี่ได้ทันที ส่วนการตั้งค่าก็จะมีการกำหนดความละเอียด ซึ่งละเอียดสูงสุดที่ 5 ล้านพิกเซล การบันทึกข้อมูลพิกัด การแสดงภาพตัวอย่าง การตั้งชื่อ เสียงชัตเตอร์ การหมุนรูปภาพอัตโนมัติ หน่วยความจำที่ใช้ และการคืนค่าจากโรงงาน สามารถซูมเข้าซูมออกได้ด้วยแถบที่ด้านซ้ายของหน้าจอ หรือที่ปุ่มเพิ่มลดเสียง แต่อย่างไรก็ดี กล้องของ Nokia 500 นั้นไม่มีระบบโฟกัสภาพอัตโนมัติมาให้ ส่วนการถ่ายภาพ Video ก็จะเป็นดังนี้ สามารถซูมเข้าซูมออกได้ สามารถกำหนดโหมดของการถ่ายได้ ปรับค่าสมดุลแสงสีขาว ปรับโทนสี ปรับค่าชดเชยแสง ส่วนการตั้งค่าก็จะมีการตั้งค่าความละเอียด ซึ่งรองรับได้สูงสุดที่ระดับ VGA หรือ 640x480 พิกเซล การแสดงพิกัด การป้องกันภาพสั่น การบันทึกเสียง การแสดงตัวอย่าง การตั้งชื่อหน่วยความจำที่ใช้ และการคืนค่าจากโรงงาน Nokia 500 นั้นจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหว ซึ่งทำให้สามารถพลิกหน้าจอในแนวตั้งและแนวนอนได้แบบอัตโนมัติ ทั้งในส่วนของหน้า home screen และหน้าเมนู ซึ่งการประมวลผลก็ถือว่าอาจจะยังหน่วงอยู่เล็กน้อย อย่างที่เห็น แต่ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับการใช้งานแต่อย่างใด การตั้งค่าพื้นฐานก่อนการใช้งานเครื่องก็จะมีการถ่ายโอนข้อมูลกับมือถือเครื่องอื่น ซึ่งต้องอาศัยการเชื่อมต่อแบบบลูทูธ การตั้งค่าอีเมล การตั้งชื่อโทรศัพท์ และการอัปเดตซอฟต์แวร์ การค้นหาและดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ จะทำได้ผ่านทาง Ovi Store ของ Nokia นั่นเอง ซึ่งสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดของแอปพลิเคชันที่เราต้องการดาวน์โหลดได้ทันที ทั้งคำอธิบายและรูปภาพตัวอย่าง มีการแบ่งหมวดหมู่ออกเป็นแอปพลิเคชันทั่วไป เกม เสียงและ Video การปรับตั้งค่า และหมวดหมู่อื่นๆ โดยเราสามารถค้นหาแอปพลิเคชันจากคีย์เวิร์ดที่ต้องการได้ โปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ของ Nokia 500 นั้น สามารถรองรับการแสดงผลไฟล์แฟลชได้ แต่การทำงานก็ถือว่าหน่วงพอสมควร สังเกตได้จากการซูมย่อขยาย หรือการเลื่อนหน้าไปยังตำแหน่งต่างๆ โดยเฉพาะหน้าเว็บไซต์ที่มีขนาดใหญ่ หรือมีรายละเอียดเยอะๆ สามารถพลิกเครื่องในแนวนอนได้โดยอัตโนมัติ มีฟังก์ชันการทำงานต่างๆที่ค่อนข้างหลากหลาย รองรับการใช้งานพร้อมกันหลายหน้าต่าง มีการตั้งค่าทั่วไป ตั้งค่าเพจ และตั้งค่าส่วนตัว สำหรับการพิมพ์ข้อความก็จะทำได้ผ่านทางคีย์บอร์ดแบบ QWERTY บนหน้าจอแสดงผล ใช้งานได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน โดยรองรับได้ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทย การฟังวิทยุแบบออนไลน์จะมีการแบ่งออกเป็นสถานีตามภูมิภาค เช่นสถานีวิทยุในประเทศไทย สามารถกดฟังได้ทันที โดยความเร็วของการเชื่อมต่อก็ขึ้นอยู่กับระบบอินเทอร์เน็ตที่ใช้งานอยู่นั่นเอง นอกจากนั้น ก็จะเป็นการแบ่งตามภาษา มีการแบ่งตามประเภทของเพลง เช่นหากเลือกที่เพลงคลาสสิก ก็จะมีสถานีเพลงคลาสสิกออกมาให้เลือกมากมายดังที่เห็นนี้ ในโปรแกรม YouTube ก็จะเป็นการเปิดหน้าเว็บไซต์ YouTube ในเวอร์ชั่นของโทรศัพท์มือถือขึ้นมานั่นเอง ไม่ใช่แอปพลิเคชันที่ทำขึ้นมาโดยเฉพาะแต่อย่างใด ดังนั้นก็จะมีเฉพาะฟังก์ชันพื้นฐาน และการใช้งานก็อาจจะยังไม่สะดวกและหลากหลายมากนัก